เราจะเริ่มต้นจากการทำเงื่อน overhand สองรอบนะครับ เนี่ยอันนี้รอบเดียวแต่จะพันสองรอบ ได้แบบนี้ ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราจะใช้เชือกวิ่งวิ่ง เพื่อทำห่วง สอดจากข้างหลังมาข้างหน้าบน เชือกวิ่งนะครับ ได้แบบนี้ อันนี้จะเป็นห่วงที่เราจะผูก อันนี้เป็นเชือกวิ่ง หลังจากนั้นเราจะเก็บปลายเชือกวิ่งเนี่ยสอดไปข้างหลัง ขึ้นสอดขึ้นมายังห่วง overhand อันนี้ห่วงที่เราจะทำแล้วสอดไปตามเส้นหลัก อันนี้คือเส้นหลัก สอดลงมา เห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็จัดเข้าที่เลย นี่แน่นแล้ว ดึงให้แน่น ห่วงคล้องจาก เงื่อน overhand ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย